สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมหมัดเพชรยนต์ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับฤกษ์งามยามดีนะครับ วันที่ 15 นะครับ มกราคม 2565 ส่งมอบ Toyota Commuter 3.0 นะครับ ปี 2016 คันนี้รถของหน่วยงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับ ให้กับ FC จากสุวินวงศ์นะครับ มากันทั้งครอบครัวเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับนะครับ ก็รับรถกลับไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ใช้รถคันนี้อย่างมีความสุขนะครับ เดินทางปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะครับ ล่าสุดเลย ไมล์50,000นะครับรถปี 2016 ภายในเป็นเบาะ VIP 3 แถวนะครับ ภายในดำทั้งคันนะครับเบาะ VIP ทั้งคันนะครับไมล์50,000นะครับคันนี้นะครับก็ขอบพระคุณFC นะครับทั้งครอบครัวเลยนะครับ จริงๆก็ มากันครอบครัวใหญ่เลย แต่ว่ามีเด็กมาด้วยนะครับ ก็เลยกลับก่อนนะครับวันนี้ก็เลย อยู่กันนะครับ แค่ 3 คนนะยังไงก็ขอบพระคุณนะครับ FC ทุกท่านเลยที่ไว้วางใจผมหมัดเพชรยนต์นะครับ แล้วก็เลือกให้ผมหมัดเพชรยนต์ได้ดูแลนะครับขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ ก็ จะนำไปปรับปรุงแล้วก็นะครับ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ บรรยากาศยามเย็นของวันที่ 15 นะครับ มกราคมนะครับ เวลาตอนนี้ก็4โมงแล้วนะครับ4โมงแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้มีปล่อยไป2คัน แล้วก็จะมีอีก1คันเป็น FC จาก อุบลนะครับอุบลนะครับ ก็รับรถไปแล้วนะครับ แต่ว่านำรถไปตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวรถเสร็จแล้วจะกลับมารีวิวให้ชมกันอีกหนึ่งครั้งสำหรับ อีกหนึ่งคันที่ปล่อยไปวันนี้นะครับ ไม่ได้เก็บบรรยากาศไว้นะครับ แต่ว่าถ่ายรูปนิ่งไว้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของบริษัทเพชรยนต์นะครับ นี่เลย ยามเย็นๆนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณ FC นะครับ ทุกท่านเลยผู้ชมผู้ติดตามนะครับและคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่ไว้วางใจในตัวผมหมัดเพชรยนต์นะครับ แล้วก็แบรนด์ของเพชรยนต์ขาดตกบกพร่องตรงไหนนะครับ ก็ขออภัยมาที่นี่ด้วยนะครับจะนำไปปรับปรุงแล้วก็ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ